วันนี้ผมมาสรุปให้คุณฟังนะครับ หัวใจในการทำธุรกิจผ่านการตลาดออนไลน์ของปี 2022 ผมจะเล่าถึงกลยุทธ์การทำการตลาดที่ได้ผล เพื่อคุณจะนำไปปรับใช้กับการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ อาทิตย์หน้าผมได้รับการติดต่อมานะครับ ว่าจะให้ไปออกรายการเพื่อจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ของปี 2022 ตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวอยู่ครับ กลัวจะแป๊กในรายการครับกันนั้นเลยก็เลยมาซ้อมครับ ซ้อมไปด้วยอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ อยากจะเล่าให้คุณฟังไปด้วยเลย หัวใจในการทำธุรกิจผ่านการทำการตลาดออนไลน์ของปี 2022 จากประสบการณ์ของผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ถ้าผมถูกถามในรายการนะครับว่าหัวใจในการทำธุรกิจผ่านการตลาดออนไลน์เนี่ยในปี 2022 เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยข้อที่1นะผมคิดว่าน่าจะเป็นความเข้าใจลูกค้า ความเข้าใจลูกค้าดูมันเหมือนเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ผมอยากจะมารีมายหรือกระตุ้นให้คุณนึกถึงมันอย่างสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความเข้าใจลูกค้าในความหมายผมก็คือคุณต้องรู้ให้ได้ว่าลูกค้าของคุณต้องการอะไร หรือปัญหาของลูกค้าของคุณคืออะไร สิ่งนี้เป็นปัจจัยความสำเร็จทางธุรกิจเลยนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ การที่คุณได้เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้า รู้ว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไรเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น เวลาคุณยิง ad ไปหาลูกค้า จะทำให้ ad ของคุณมีความน่าสนใจ ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้มากขึ้น จากบทความใน Think with Google นะครับ ผมได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้เอาไว้นะครับ เขาไปสำรวจใน ผมไปอ่านในบทความนะครับ ใน Consumer Report เนี่ย อันดับหนึ่งเลยที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการจากแบรนด์เมื่อเขาเห็นโฆษณานะครับ 78% ของ Consumer เขาบอกว่าแบรนด์ควรจะแสดงให้เขาเห็นว่าแบรนด์สามารถที่จะทำให้มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของผู้บริโภคได้อย่างไร นะครับ ถ้าคุณซื้อไอเดียผมแล้วนะว่าต้องแน่นอนต้องเข้าใจลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง อ้าวอนันต์แล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าลูกค้าเราต้องการอะไรหรือลูกค้าของเรามีปัญหาอะไร ถ้าผมโดนถามอย่างนี้ในรายการนะ ผมก็เตรียมคำตอบไว้แล้วครับคำตอบก็คือคุณก็ต้องทำ research ครับ หรือเริ่มที่จะเก็บข้อมูลลูกค้า คุณก็ต้องกระตุ้นความคิดแล้วนะครับ ถ้าในฐานะ SME นะครับ หรือเป็นธุรกิจที่เราขายของออนไลน์เนี่ย คุณมีโอกาสได้แชทคุยกับลูกค้าบน LINE OA บน Messenger คุณมีโอกาสได้คุยพูดโทรศัพท์กับลูกค้า หรือแม้กระทั่งคุณไปหาลูกค้าที่บ้านที่ออฟฟิศคุณต้องเริ่มแล้วครับ เริ่มรู้แล้วว่าเราต้องเก็บข้อมูล เริ่มที่จะต้องฝึกตั้งคำถามแล้วก็ฟังลูกค้าให้มากขึ้น เริ่มที่จะ research หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มีช่องทางหลายช่องทางมากเลย สะสมข้อมูลเอาไว้ แล้วคุณมาใช้เวลาในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลให้ทราบได้เกี่ยวกับลูกค้าของคุณ ข้อที่ 2 ที่ผมเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่คุณเข้าใจลูกค้าแล้วคุณก็ไปต่อเลยว่า คุณไปค้นหาให้ได้ว่าลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ไหน เขาใช้เวลาที่ไหนมากที่สุดในโลกบนโลกออนไลน์ ให้คุณเริ่มสังเกตและคุณก็เริ่มค้นหาให้ได้ว่ากลุ่มลูกค้าของคุณส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ที่ไหนบนโลกออนไลน์ Facebook IG YouTube TikTok Twitter คุณอย่าลืมนะครับ ลูกค้าต่างกลุ่มต่างอายุต่างไลฟ์สไตล์เขาใช้เวลาบนแพลตฟอร์มต่างๆ บนโลกออนไลน์เนี่ยแตกต่างกันนะครับ คนรุ่นใหม่ๆ คุณเชื่อหรือไม่เขาไม่มีบัญชี Facebook แล้วนะครับ คนรุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่เขาไป TikTok บางทีเขาเล่น Twitter หรือ Instagram กลับกันนะครับ คนรุ่น Gen X Gen Y ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บน Facebook YouTube คนที่ต้องการค้นหาข้อมูลทำ research ต่างๆ เขาจะไปที่ Google Search แต่คนที่มีปัญหากำลังจะหาวิธีแก้ไข ส่วนใหญ่เขาจะไปค้นหาข้อมูลดูวิดีโอบน YouTube ครับ การค้นหาข้อมูลและเข้าใจว่าลูกค้าของคุณกลุ่มที่คุณตั้งใจที่จะขายสินค้าบริการให้เนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้เวลาบนแพลตฟอร์มไหนเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยลงแรงลงเวลาได้ถูกแพลตฟอร์ม ความหมายก็คือคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกแพลตฟอร์ม TikTok IG YouTube Twitter ถูกไหมครับ ถ้าเรารู้ว่ากลุ่มคนส่วนใหญ่ลูกค้าของเราใช้เวลาบนโลกออนไลน์ที่ไหนเนี่ยเราอาจจะโฟกัสบางตัวก็ได้ เมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าแพลตฟอร์มไหนเป็นแพลตฟอร์มหลักที่จะเจาะเข้าหากลุ่มลูกค้าที่ใช่เนี่ยขอให้คุณเริ่มที่จะสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มนั้นนำเสนอคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ผมได้ list ลิงก์ที่เป็นประโยชน์ในการจะหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้งานด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ มีหลายเว็บไซต์ที่น่าสนใจเลย เดี๋ยวผมจะ list ไว้ใต้วิดีโอโพสต์ตัวนี้นะครับ คุณสามารถจะเข้าไปดูศึกษาเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ บางลิงก์มีประโยชน์มากเลยนะครับ เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตของสำหรับคนไทยเลย สามารถเข้าไปดูได้ใต้วิดีโอตัวนี้ครับ ก่อนไปข้อต่อไปผมเอาชาร์ตนี้มาให้คุณดูก่อนนะครับ เป็นหนึ่งในข้อมูลที่อยู่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมกลัวคุณไม่คลิกลิงก์ที่ผมให้ไปผมเลยมาบิ้วอารมณ์คุณนะครับ มาขายของว่างกันนะครับ นี่เป็นข้อมูลจาก We Are Social นะครับเขาบอกว่าคอนเทนต์ที่คนไทยนิยมดูบนโลกออนไลน์คืออะไรนะครับแน่นอนคุณเดาได้อยู่แล้วตัวแรกสีแดงๆนะครับ 99% ก็คือวิดีโอ แต่ที่ผมจะนำเสนอต่อไปคืออยากให้คุณเห็นความหลากหลายของคอนเทนต์เผื่อคุณจะมีไอเดียในการ ไปสร้างคอนเทนต์นะครับเขาบอก 51.4% เนี่ยดู vlog ครับพวกเป็นวิดีโอที่เล่าถึงกิจกรรมชีวิตประจำวันของเขานะครับเป็น vlog ส่วนใหญ่ฝรั่งชอบทำหรือจะเป็นสตรีมมิ่ง 67.5% สีเขียวๆเนี่ยนะครับสตรีมมิ่งต่างๆนะครับหรือจะดูเป็น Radio Station 51% ก็เป็นสถานีวิทยุนะฮะแล้วก็มีพอดแคสต์ไม่น้อยนะฮะ 44.2% เพราะงั้นถ้าคุณพอมีทักษะมีไอเดียที่จะทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้คุณดูตัวเลขไว้ครับมันเยอะพอสมควรนี่เป็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมนำเหนอนะครับสามารถดูข้อมูลอื่นๆได้ลิงก์ด้านล่างครับข้อที่ 3 ที่ผมเตรียมไว้ตอบในรายการนะครับ เข้าใจ Online Marketing Funnel Online Marketing Funnel ก็คือพื้นฐานการตลาดนั่นเอง หรือจะเรียกว่าเป็นกระบวนการในการเจาะหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่คุณต้องการค้นหากลุ่มลูกค้าที่ใช่ ซึ่ง Marketing Funnel เนี่ยถ้าคุณเคยดูวิดีโอของผมเนี่ยประกอบไปด้วย 3 step ใหญ่ๆนะครับ Funnel จะเป็นประมาณกรวยแบบนี้นะครับ ข้างบนกว้าง ข้างล่างแคบลงมา แล้วก็แบ่งเป็น 3 step step แรกเนี่ยเขาเรียกว่าการรับรู้หรือ awareness step ที่ 2 คือการพิจารณาหรือ consideration และ step ที่ 3 คือการตัดสินใจหรือ conversion เปลี่ยนลูกค้าจากแค่ดูดูพิจารณาให้มาซื้อสินค้ากับเรา หรือทำในสิ่งที่เราต้องการ เพราะงั้นคุณต้องพยายามเข้าใจ marketing funnel ก่อน ซึ่งหมายความว่ามันไม่ใช่การทำการตลาดออนไลน์ ไม่ใช่ยาวิเศษที่ยิงโฆษณาไปโป้งแล้วจะขายได้เลยนะครับ มันเป็นกระบวนการเป็น process ที่จะเจาะหากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพราะฉะนั้นคุณต้องถ้าเป็นไปได้ควรจะทำตาม step แบบนี้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมคุณสามารถจะไปดูในวิดีโอที่ผมเคยทำไว้เกี่ยวกับ Marketing Funnel ซึ่งจริงๆแล้ว Marketing Funnel เนี่ยมันเป็นพื้นฐานการทำการตลาดอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟัง ซึ่งผมกำลังชี้ให้คุณเห็นว่ากว่าที่คุณจะเปลี่ยนลูกค้าจากแค่เห็นเห็นคุณมาตัดสินใจซื้อเนี่ยมันต้องใช้เวลา คุณต้องฟูมฟักกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ บางคนใช้คำว่าบ่มเพาะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณอย่างสม่ำเสมอ จนกว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อ เมื่อถ้าคุณจะถามผมว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเมื่อไหนเนี่ยในคำตอบที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็คือเมื่อลูกค้าอยู่ในผมเรียกว่าสถานะนะ มี 3 อย่างนี้สมบูรณ์แบบในหัวเขาเนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อ อย่างแรกคำถามคาใจของเขาถูกตอบอย่างครบถ้วน ความหมายคือถ้าลูกค้ามีคำถามอะไรต่างๆ ปัญหาของเขาคุณสามารถแสดงให้เขาเห็นได้ว่าเนี่ยคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้หรือตอบคำถามที่เขาคาใจได้หมดเนี่ยคุณผ่านข้อที่ 1 สภาวะข้อที่ 2 พอคุณลูกค้าได้แล้ว 2 ลูกค้าเห็นถึงภาพลักษณ์ทางธุรกิจมีได้รับความเชื่อมั่นจากธุรกิจของคุณอาจจะผ่านหน้า Facebook ผ่านหน้า YouTube ถ้าลูกค้ารู้สึกว่า เชื่อมั่นในธุรกิจสินค้าของคุณคุณผ่านข้อที่ 2 ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้คุณอาจจะลำบากนิดหนึ่งต้องเวลาที่เหมาะสมกับลูกค้าด้วยความหมายคือบางทีผ่าน 2 ข้อแล้วลูกค้ายังไม่มีสตางค์สตางค์ไม่พอหรือยังไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะซื้อเนี่ยเขาก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อ แต่เมื่อไหร่เขาอยู่ในอารมณ์ที่จะซื้อหรือจำเป็นต้องใช้เนี่ยเขาจะคิดถึงเราที่คุณบ่มเพาะไว้ แล้วเขาจะมาซื้อเปลี่ยนมาตัดสินใจซื้อธุรกิจสินค้าหรือใช้บริการกับธุรกิจของคุณ นั่นหมายความว่าการทำการตลาดออนไลน์ และการปิดการขายสมัยใหม่เนี่ยในความคิดผมมันเป็นกระบวนการ แล้วบางทีมันระยะเวลามันอาจจะไม่ใช่ช่วงสั้น ๆ มันอาจจะเป็นหลายระยะเวลานานผมสมควร ผมจึงใช้คำว่าคุณจำเป็นต้องบ่มเพาะฟูมฟักลูกค้ากลุ่มเป้าหมายไว้อย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณเคยขายของออนไลน์หรือทำธุรกิจออนไลน์ คุณจะรู้ได้เลยว่าพฤติกรรมของลูกค้าสมัยใหม่เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อเกือบจะซื้อแล้วมาแต่บ้านเรียบร้อยแล้วเขาดูวิดีโอของเราเขาเข้าไปในเว็บไซต์ของเราแฟนเพจของเรามาหลายครั้งแล้ว แล้วมาถึงสุดท้ายพอ moment ที่ครบ 3 ข้อที่ผมเล่าเนี่ยเขาก็ Line OA มาหาคุณเลย มีข้อมูลเกือบครบถ้วนแล้วมาคุยกับคุณเพื่อความมั่นใจพูดเกี่ยวกับการชำระเงิน แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากเลย พูดแล้วเหมือนจะหาว่าผมโม้นะครับ แต่นี่เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับใครๆหลายคนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะครับ เนื่องมาจาก Marketing Funnel ตัวนี้แล้วก็สถานะหรือ in content ที่คุณทำอย่างต่อเนื่องครับ ข้อที่ 4 ที่ผมเตรียมคำตอบไว้นะครับเผื่อ 3 ก็มันแป๊กขึ้นมา ข้อที่ 4 นะครับ คุณควรที่จะทำ Content Marketing แน่นอนคุณทำอยู่แล้ว อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ผมเขียนว่าบวกการซื้อ ad หรือการยิงโฆษณาด้วย เมื่อคุณเลือกแพลตฟอร์มได้ตั้งใจแล้วรู้แล้วว่าลูกค้าของคุณส่วนใหญ่อยู่ในแพลตฟอร์มไหนเนี่ย คุณก็ต้องเริ่มสะสมและก็สร้างคิดคอนเทนต์ที่น่าสนใจทำอย่างต่อเนื่องลงไปในแพลตฟอร์มนั้นๆ เป้าหมายคือต้องการที่จะบ่มเพาะลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าคุณถามผมว่าอนันต์ไม่แน่ใจว่าควรจะเป็นแพลตฟอร์มไหนยังดูไม่ออกเลยงั้นผมแนะนำเลยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยคุณควรจะมี Facebook Page หรือ Facebook Fan Page นะครับ เพราะนี่จะเป็นคือคนส่วนใหญ่ใช้ Facebook อยู่แล้ว แล้วถ้าคุณมี Facebook Fan Page มันจะเปิดเป็นช่องทางที่จะเปิดประตูให้คุณเนี่ยสามารถที่จะซื้อ ad ผ่าน Facebook ได้เลย ถ้าคุณไม่มีแฟนเพจไม่สามารถซื้อ ad ได้ เพราะงั้นผมแนะนำ Facebook Fan Page เป็นอันดับแรกถ้าคุณจะทำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Facebook Fan Page การสร้างเนี่ยคุณไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย อย่างที่ 2 ถ้าคุณจะมีต่อเนี่ยผมคิดว่าควรจะมี Line OA หรือ Line Official Account นะครับ เพราะว่าคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยเนี่ยเขาพูดว่าแทบทุกคนมี Line แล้วเขาก็คนไทยณสมัยใหม่พฤติกรรมชอบคุยกันผ่านทาง Line คุณสามารถที่จะคุยกับลูกค้า ผ่านทาง LINE ได้เลย แล้วเขาก็สะดวกใจให้ LINE add LINE กันด้วยมากกว่าเบอร์โทรศัพท์ งั้น LINE OA เป็นอย่างที่ 2 ที่ผมแนะนำให้ทำแล้วก็ถ้าคุณใช้งานเนี่ยจริง ๆ แล้วคุณไม่ต้องเสียสตางค์ในการใช้ LINE OA ด้วยนะครับ ใช้งานฟรีนะครับ หลายฟังก์ชันเลย งั้นคุณลองไปศึกษานี้เพิ่มเติม และจริงๆมีแค่ 2 อย่างนี้ แต่ผมให้อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณสามารถทำได้ อย่างน้อยคุณควรจะมีเว็บไซต์นะครับ อาจจะเป็นเว็บไซต์ ถ้าคุณมีสินค้าไม่มากก็มีเว็บไซต์ไม่กี่หน้า ยิ่งถ้าคุณเป็นธุรกิจในรูปแบบองค์กร หรือต้องติดต่อประสานงานกับธุรกิจเป็น business to business อย่างนี้นะครับ การมีเว็บไซต์มันจะดูสร้างความน่าเชื่อถือเสริมกับ Facebook ของคุณนะครับ และการมีเว็บไซต์เนี่ยจะทำให้คุณสามารถทำการตลาดผ่านได้ช่องทางเพิ่มมากขึ้น เช่นใน Google Ads ก็เว็บไซต์น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ แล้วก็บวกกับการซื้อ Ads ด้วย เพราะว่าในสมัยใหม่เนี่ยการที่จะเข้าถึงลูกค้าจะโดนปิดกั้นหลายช่องทาง เพราะว่า Facebook IG หรืออะไรหลายอย่างเขาก็เน้นในการให้ซื้อ ad มากกว่า งั้นคุณอาจจะต้องมีการเรียนรู้ เพื่อจะซื้อโฆษณาทำให้คอนเทนต์ของคุณมีการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับ การซื้อโฆษณาก็จริง ๆ สมัยใหม่ทำไม่ยาก คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง สามารถที่จะเรียนรู้เพื่อจะซื้อโฆษณาผ่านทาง Facebook IG หรือ Google YouTube Line ได้หมดเลยนะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เป้าหมายในการทำคอนเทนต์ของคุณผม list ไว้ 3 อย่างนะครับ 1. สร้างฐานผู้ติดตามหรือแฟนๆของคุณบ่มเพาะเขาไว้นะครับ ให้ประโยชน์ทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายของคุณบ่มเพาะเขาไว้ฐานแฟนที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และจะมีการแชร์บอกต่อกันนะครับ อันที่2คอนเทนต์ที่จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ทางธุรกิจของคุณ หรือสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของคุณ เป็นเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ และอันที่ 3 ก็คือคอนเทนต์ที่จะทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า สร้างสิ่งที่เรียกว่า trust ให้กับลูกค้านะครับ ให้เขา trust ในสินค้าหรือธุรกิจของคุณนั้นพอทำคอนเทนต์เรียบร้อยก็อย่างที่ผมเล่าให้คุณฟัง คุณก็เพิ่มเติมด้วยการเรียนรู้การซื้อ ad ยิงโฆษณาในช่องทางที่เหมาะสม อาจจะไม่ต้องซื้อ ad ทุกช่องทางนะครับ เอาช่องทางที่เป็นช่องทางหลักๆ เช่น Facebook หรือจะเป็น YouTube เพื่อทำให้คอนเทนต์ของคุณที่อุตส่าห์ทำขึ้นมาเนี่ยได้รับการมองเห็นหรือเข้าถึงคนได้มากขึ้น ข้อที่ 5 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ผมเตรียมคำตอบไว้แบบนี้นะครับ เรียนรู้ปรับปรุงอัปเดต จริงๆคำตอบตัวนี้คุณควรจะทำเอาไว้กับทุกๆเรื่องที่คุณทำในธุรกิจนะครับ คุณต้องเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็อัปเดต ทั้งหมดที่ผมเล่าให้คุณฟังตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 มันเป็นหลักการและเป็นแนวทางในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ แต่การทำการตลาดออนไลน์ในประสบการณ์ผมเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการทดลอง ที่เราต้องเรียนรู้ผลลัพธ์เพื่อจะนำมาปรับปรุงนะครับ ข้อดีของการทำการตลาดออนไลน์เท่าที่ผมเห็นเนี่ยการตลาดออนไลน์ผลลัพธ์มันออกมาเป็นตัวเลขได้เลย คุณสามารถจะสร้างตัวชี้วัดอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้คุณสามารถจะมาเรียนรู้จากสิ่งที่คุณเคยทำมาเปรียบเทียบจากสิ่งที่ทำครั้งแรกกับครั้งที่ 2 เพื่อปรับปรุงวิธีการทำการตลาดให้มันดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญผมบอกว่าอัปเดตด้วยจากประสบการณ์โดยตรงณสมัยใหม่เนี่ยพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ ก่อนโควิด หลังโควิด แล้วก็อีกตลอดไปนะครับ ผมคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องเปิดรับพร้อมที่จะอัปเดตข้อมูลหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ แล้วคุณก็นำสิ่งความรู้เหล่านั้นเนี่ยนำมาปรับใช้กับการทำการตลาดของคุณนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าของคุณที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าข้อมูลตัวนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยพอเห็นภาพหัวใจในการทำธุรกิจผ่านการตลาดออนไลน์ ผมเตรียมข้อมูลตัวนี้ไว้สำหรับไปออกไปรายการสัมภาษณ์นะครับ ในอาทิตย์หน้าหวังว่ามันจะไม่แป๊กนะครับ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณที่สนใจเรื่องการตลาดนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องการตลาดออนไลน์ สามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ